มาติดตามบรรยากาศเทศกาลกินเจกันหน่อยค่ะ วันนี้เริ่มต้นวันแรกทั้งสองท่านทานเจกันไหมคะ
ทานครับ
ทานพี่ต้นทานไหมคะ
ไม่ครับ
นะคะ
ไม่
ไม่นะ
คือ
แต่ที่ต้องพูดกันก็คือว่าเดี๋ยวนี้มันมีบรรยากาศการคุกคามนะฮะ
ยังไงคะ
คือ คนกินเจส่วนหนึ่งจะชอบเที่ยวถามจี้คนอื่นเขาว่ากินหรือเปล่า แล้วพอเขาบอกไม่กินเนี่ยก็จะทำท่าเหมือนว่าเขาเป็นตัวประหลาด
หรอ
พี่มันไม่ใช่เดี๋ยวนี้
เออ
เออ
มันเป็นมานานแล้ว
หรอ
ต้องขอว่านี่มันเป็นชีวิตใครชีวิตมันครับ
เขายังไงคะอย่างสมมติพี่ต้นบอกว่าพี่ต้นไม่กินเจ
ไม่ต้องสมมุติครับ
ทำไม
ครับ
คือที่พูด
พี่ต้น ต้องบอกว่าสมมติคือบอกว่าทำไมพี่ต้นไม่กินน่ะ
คือผมเป็นคนจีนใช่ไหม
ครับ
เออ
20 ปีก่อนเนี่ยกระแสกินเจไม่มีเลย
ครับ
พูดตรงๆคนกินเจนี่ลำบากมากโอ้
ค่ะ
อืม
โหที่บ้านจะต้องต้มจับฉ่ายเป็นหม้อๆขับผัดกัน10
อืม
วันนี้กะว่าอุ่นทุกวันกินได้ตลอด
อืม
พอสัก10 ปีหลังกระแสมันเริ่มก้ำกึ่ง
ครับ
ค่ะ
ผมก็ยังรู้สึกชีวิตมีความสุขไปไหนก็ยังพอหาชอกินได้
ครับ
อืม
แต่ผมไม่ได้ว่านะท่านจะกินท่านก็เรื่องของท่านนะฮะเพราะผมกินผักอยู่แล้วโดยปกติ
ครับ
แต่พอมาสัก 2-3 ปีหลังนี่นะเจอหน้าต้นกินเจไหมต้นเจียเจบอ
อืม
อืม
ต้นหรือเจียเจเจเจียชอผมไม่กินเจครับคือผมไม่ชอบกินผักกินน้ำมันพืชเยอะๆ
เออ
ค่ะ
ไม่ชอบ
เอา
เพราะมันมัน
กินหมี่กึ่ง
มันมาก
เนาะอืม
เอาเลย ทำไมไม่กิน ทำไม มันดีนะทำไมปีหนึ่งครั้งเดียวบาปกรรมจะได้ผมก็คิดในใจ
<laughs> เนี่ยอันเนี้ยต้องขอกันต้องขอ
เนี่ยเนาะใช่
ไม่
กัน
ใช่
ผมก็คิดในใจว่า พอโดนหนักๆเข้านะผมก็เลยสวนกลับบ้างว่า แล้วกินเจเพื่ออะไรโอ้จิตใจจะได้สะอาดอย่างนั้นอย่างนี้เลิกเบียดเบียนสัตว์
ก็ฉันก็สะอาดอยู่แล้วอ่ะ
ผมก็เลยถามว่าอ้าวแล้วไปทำหมูแดงปลอมไปทำปลาปลอมไปทำไก่
เออ
กุ้ง
ย่างปลอมปูปลอมกุ้งปลอม
ค่ะ
ปลาเค็มปลอมยังมีเลย
ใจสะอาดแล้วเหรอ
เออ
เออ
คือทุกคนมีเหตุผลของตัวเองนะคะใน
แต่
ทำ
การที่จะ
ไม่ได้ว่า
ไปเถอะ
กินหรือไม่
ท่านนะ
ตามความ
กิน
ถ้าอย่างพี่
สบายใจ
ใช่
ปูอย่างหนิงจะทานนี่ทานเลยทุกปีผมมาบูสกายปีที่แล้วผมก็กินของผมได้
แต่ปัญหาคืออะไรรู้ไหมอาหารเจที่ขายก็แพงแพง
อืม
ขอโทษนะครับโคตระแพง
แพงมากนะคะ
อืม ขูดรีดกันมากเลยแล้วก็เต็มไปด้วย
ปีที่แล
ค่ะ
แป้งกับน้ำมัน
้วพันทิปนะ
อืม
ค่ะ
แค่10 วันมีกระทู้นะครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
ขายของเจกำไร 400,000 ขา
อืม
โอ้โห
ยกับข้าวผัดเนี่ยไป
ช่วง10 วันเท่านั้น
หลายแสนน่ะไปอ่านเถอะผมจำไม่ได้อะ
โอ้ แล้วปีนี้เนี่ยนะคะเทศกาลเจทุกคนก็บ่นกันอุบเลยนะคะว่าข้าวของวัตถุดิบที่จะใช้ทำอาหารเจเนี่ยขึ้นราคาอย่างที่โคราชเนี่ยที่โคราชจากการไปตรวจสอบอาหารเจนะคะราคาปรับขึ้นจากปีที่ผ่านมาถึง
ครับ
20% ทีเดียวนะคะประมาณอย่างละ5บาทนะคะที่ปรับขึ้นโดยเฉพาะโปรตีนเกษตรนะคะแต่อย่างไรก็ตามบรรยากาศการรับประทานเจการทำอาหารเจก็ยังคงคึกคักถึงแม้ว่าข้าวของจะแพงก็ตามทีนี้มาพูดถึงเทศกาลกินเจแล้วก็วัตถุดิบในการขายซื้ออาหารเจในกรุงเทพนะ ต้องไปดูที่เยาวราชกันหน่อย
อ้าว
ครับ
นะบรรยากาศเยาวราชที่เขาคึกคักมากนะคะพ่อค้าแม่ค้าเขาก็ยอมรับแหละว่าค่าครองชีพมันก็ปรับตัวสูงขึ้นผู้บริโภคเนี่ยก็อาจจะลดการใช้จ่ายลงนะคะผู้ค้าผู้ขายก็เลยต้องปรับเปลี่ยนสินค้าให้ตรงกับความต้องการของผู้บริโภคฟ้าวันใหม่นิวส์นั้นมีผู้สื่อข่าวลงไปในพื้นที่ที่เยาวราชค่ะไปติดตามบรรยากาศของพ่อค้าแม่ขายแล้วก็ผู้ซื้อในช่วงของเทศกาลกินเจที่เยาวราชกันค่ะกับคุณรัตยามิ่งสกุลค่ะ
แน่นอน
ค่ะ นี่คือบรรยากาศเริ่มต้นของเทศกาลกินเจที่ถนนเยาวราช ที่วันนี้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะ ชาวไทยเชื้อสายจีนในประเทศไทยเริ่มต้นเทศกาลกินเจกันตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ เมื่อถึงวันขึ้น1ค่ำเดือน 9 จะเป็นที่รู้โดยทั่วกันว่านั่นคือช่วงเวลาเข้าสู่เทศกาลกินเจ สำหรับปีนี้ชาวไทยเชื้อสายจีน ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปีที่มีความสำคัญ และเป็นช่วงเวลาพิเศษในเทศกาลกินเจ เพราะตามปฏิทินจีนในปี 2557 สามารถนับก้าวได้ 2 ครั้ง ซึ่งปรากฏการณ์นี้ต้องใช้ระยะเวลา 200 ปีจึงจะเกิด 1 ครั้ง จึงทำให้เทศกาลกินเจในปีนี้จะมี 2 ช่วงเวลา คือช่วงปลายเดือนกันยายนถึงต้นเดือนตุลาคม และช่วงปลายเดือนตุลาคมถึงต้นเดือนพฤศจิกายน บรรยากาศของคนไทยเชื้อสายจีนย่านเยาวราชเริ่มกลับมาคึกคักอีกครั้ง เมื่อเข้าสู่เทศกาลถือศีลกินผัก หรือที่เรียกกันจนติดปากว่าเทศกาลกินเจ โดยปี 2557 นี้ คนไทยเชื้อสายจีนจะเริ่มกินเจตั้งแต่วันที่ 24 กันยายนพ่อค้าแม่ค้าเริ่มเปิดจำหน่ายสินค้ากันตั้งแต่เช้า โดยมีทั้งวัตถุดิบที่จะนำไปประกอบอาหารเจ และอาหารเจสำเร็จรูปที่พร้อมรับประทาน อย่างเช่นร้านจึงจิบไทย ที่จำหน่ายทั้งอาหารสำเร็จรูป และวัตถุดิบในการประกอบอาหาร อาทิหมี่กึง โปรตีนเกษตรที่ดัดแปลงเป็นรูปทรงต่างๆ ขณะที่อาหารสำเร็จรูปพร้อมรับประทาน ก็จะเป็นอาหารที่ทานง่าย
เพิ่มในส่วนของพวกน้ำพริกอะค่ะ เพราะว่าเทรนด์ที่คนเขาทานเขาจะทานที่อะไรที่มันดีต่อสุขภาพ เพราะฉะนั้นน้ำพริกเนี่ยเขาเอาไปทานกับพวกผักอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดีกว่าแล้วมันเป็นรสชาติที่มันไม่จำเจ เพราะว่าถ้าพูดถึงอาหารเจเนี่ยคนเขาจะเออเลี่ยนอีกแล้วมีแต่แป้ง ซึ่งเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ค่ะ มันจะมีแบบทั้ง พวกเห็ดอะไรอย่างเงี้ยเอามาทำแปรรูปให้มันน่าทานมากขึ้น อย่างพวกน้ำพริกที่เอามาทำเนี่ยที่เอามาขายเนี่ยก็จะเป็นพวกน้ำพริกที่ทำมาจากเห็ดหอม อย่างอื่นก็จะเป็นอย่างเช่น พวกหอยจ้อเจที่ทำจากเผือก แล้วก็แหกึ้นเจที่ทำจากไชเท้า อย่างพวกเห็ดเนี่ยก็แทนที่ก็เนี่ยเลียนแบบเป็นพวก อะไรนะหมูหยองก็จะทำเป็นแบบเห็ดสวรรค์เห็ดหยองแทน
และแม้ว่าเริ่มเข้าสู่เทศกาลกินเจจะดูคึกคัก แต่ผู้ประกอบการก็ยอมรับว่าการจับจ่ายของผู้บริโภคไม่คึกคักเหมือนทุกปี เพราะส่วนใหญ่จะเลือกซื้อเฉพาะเท่าที่จำเป็นเท่านั้น
ที่มีผลกระทบมากกว่าน่าจะเป็นจากค่าครองชีพของลูกค้ามากกว่าที่เขาทำให้ตัดสินใจซื้อน้อยลงจำนวนที่เขาซื้อเนี่ยต่อคนก็น้อยลง เขาก็ค่อนข้างที่จะแบบคิดนิดนึงว่าจะซื้ออะไรจากเมื่อก่อนเนี่ยฉันเอาอันนี้อันนี้อันนี้ตอนนี้เขาจะต้องคิดแล้วว่าเงินที่เขาถือมาเนี่ยมันพอจะซื้อหรือเปล่าค่ะ
ขณะที่ร้านขายอาหารสำเร็จรูปของนางธิติสกุลทิพย์สงวนทรัพย์ หรือที่รู้จักกันดีในนามร้านเจ๊น้อย ก็ออกมายอมรับว่าราคาวัตถุดิบปรับตัวสูงขึ้นทำให้ในปีนี้จำเป็นต้องปรับขึ้นราคาอาหารทุกชนิดอีก 5 บาท แม้ราคาวัตถุดิบปรับขึ้นจะส่งผลกระทบกับเรื่องต้นทุนบ้าง แต่ก็ยังสามารถประคองกิจการไปได้ ด้วยการขายในปริมาณเพิ่มขึ้น เพื่อให้พอมีกำไรตามปฏิทินจีนในช่วงเทศกาลกินเจจะมี 2 ครั้งนะคะสำหรับปีนี้ถ้าหากคุณผู้ชมไม่สะดวกที่จะเข้าร่วมเทศกาลกินเจในช่วงวันที่ 23 กันยายนถึงวันที่ 2 ตุลาคม คุณผู้ชมสามารถจะเข้าร่วมเทศกาลกินเจได้อีกครั้งหนึ่งค่ะในช่วงวันที่ 24 ตุลาคมถึงวันที่ 1 พฤศจิกายน กิติภูมิพงษ์มาลาถ่ายภาพ รัตยามิ่งสกุล ฟ้าวันใหม่นิวส์รายงาน
ดูน้องมีความสุขมากเลยที่ยืนอยู่ท่ามกลางอาหารที่เยาวราชนะฮะ
หิว เนาะโอ้โห แต่ว่ายอมรับเลยว่าอาหารเจนี่แพงจริงนะคะ แพงมากๆทั้งอาหารสำเร็จรูปแล้วก็วัตถุดิบในการที่จะมาประกอบอาหารเจเนี่ยค่ะ
ครับ ครับอะไรที่ทำเองได้ทำเถอะครับมันไม่ยากฮะ
อืม อืม
ปลอดภัยด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ก็ผมก็ยังเห็นที่บ้านผมอะ
ครับ
ต้มจับฉ่ายหม้อบะหึ่มอยู่ดีอะ
ก็กิน 9 วันไง
อืม
ก็โอเคก็ตามสบายเลยครับอยากจะทานอย่างนั้นผมไม่ได้ว่าอะไรเลย
หรือเปล่า <laughs> ค่ะ
อืม
จากเยาวราชเราเดินทางไปที่วัดสวนโมกกันหน่อยดีไหมคะ
ฮะ
วันนี้คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ค่ะเดินทางโอ้ไม่ยังไม่ได้บวชค่ะยังไม่ได้บวชค่ะ
ไปบวชแล้วฮะ
แต่ว่าเดินทางไปร่วมงานบุญในช่วงเทศกาลบุญศาสตร์เดือน 10 ของทางใต้นะคะ แล้วก็ถือโอกาสเดินทางไปกราบนมัสการพระ อาจารย์โพเจ้าวาดวัดสวนโมกขพลารามนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็พระสุเทพประภากโรด้วย หลังจากนั้นก็ได้ร่วมถวายอาหารภัตตาหารแล้วก็สนทนาพูดคุยกับพระสุเทพในหลายเรื่อง โดยพระสุเทพกล่าวว่าตั้งแต่บวชมาก็เพิ่งจะพบหน้ากันที่สวนโมก ซึ่งอาตมามีความสุขดีกับธรรมะและการปฏิบัติธรรมค่ะ นอกจากนี้ต่างฝ่ายต่างก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ซึ่งภายหลังการสนทนาคุณอภิสิทธิ์ก็ร่วมทานข้าวที่โรงครัวของวัดสวนโมกก่อนที่จะเดินทางกลับกรุงเทพเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานี่แหละค่ะ
ครับ
อืม
มีคุณชวนนท์ด้วยนะคะ
นี่
เดินทางไปด้วย
ฮะ
ฮะ
ค่ะ
เห็นคุณทะเกิงด้วยครับแวบๆนะ
ไปวัดสวนโมกแล้วกลับมาวัดสระเกศหน่อยไหม
คนอันนี้คนละ
<laughs>
คนละอารมณ์ไหม
ประเด็นนะคนละอารมณ์เลยนะ
เมื่อเอาเห็นวัดเหมือนกันไง
เชิญเลยคุณต้น
ทำไมฮะ
คืออย่างนี้ครับก็ตลอดเวลามาก็มีคนสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของวัดสระเกศนะครับที่ ส่อว่าจะมีการทุจริตต่องบประมาณแผ่นดินจำนวน 67 ล้านบาทเศษๆที่เอามาใช้ในงานพระราชทานเพลิงศพสมเด็จพระพุทธาจารย์เกี่ยว
อ๋อ สมเด็จเกี่ยว
อืม
นะครับคือสมเด็จเกี่ยวนะฮะที่เป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชวันนี้
อุปเสโน
คุณชัยธนพลศรีจิวังสาผู้ประสานงาน องค์กรเครือข่ายภาคประชาชนพิทักษ์ชาติศาสตร์กษัตริย์หรืออพช.นะครับก็เข้ายื่นหนังสือเพื่อสอบถามความคืบหน้าคดีที่เคยร้องเรียนพระพรหมสุธีสนอปัญญาวชิโรเจ้าอาวาสวัดสระเกศราชวรมหาวิหารและกรรมการมหาเถรสมาคมที่กรณีเรื่องทุจริตนี่แหละต่อคุณนิพนธ์ธรรมศรีผู้อำนวยการสำนักงานปปช.มารับหนังสือร้องเรียนคือไปร้องที่ปปช.
ครับ
นะครับอ่ะก็สั้นๆอย่างนี้ก็แล้วกัน
ค่ะ
อืม
ค่ะ
จากวัดสวนโมกก็มาเป็นวัดสระเกศ
จากวัดสะเกตจากวัดสวน
ครับ
ไปวัดหลักสี่
โมก มากันที่คนแต่งตัวเหมือนพระหน่อยไหมห่มผ้าเหลือง
อ๋อแต่งกายเลียนแบบพระ
แต่มีพฤติกรรมที่โอ้โหทั้งเสพยาแล้วก็มาควงปืนด้วยนะคะ
อืม
คลิปนี้มีคนถ่ายเอาไว้แล้วก็ไปขึ้นใน Facebook Page ชื่อ You Like ใน You Like ในเวลามีคลิปเด็ดๆอะไรแล้วก็ถูกแชร์เนี่ยนะคะเป็นเรื่องทุกทีเลยคราวนี้ก็เช่นเดียวกันมีคนแชร์คลิปค่ะเขาใช้ชื่อว่ามือปราบจันไรวัดนะคะเอามาโพสต์เอาไว้
ครับ
ตรงดีนะ
<laughs> ตรงดี
โอ้โหถือปืนในมือเลยนะ
เป็นคลิปเนี่ย เป็นพระลูกวัดรูปหนึ่งค่ะจำพรรษาที่วัดหลักสี่พฤติกรรมเนี่ยนะคะก็จะเสพยาพอเมาได้ที่ก็จะเอาปืนพกมาควงเล่นในวัดแสดงกิริยาไม่สำรวมผู้โพสต์ได้เขียนข้อความบอกว่าเรื่องมันมีอยู่ว่าคนแต่งกายคล้ายพระคนนี้เสพยาเวลาที่เสพยาได้หรือเมายาหนักๆก็จะเอาปืนที่ถืออยู่ยิงขึ้นฟ้าหรือไม่ก็ไปยิงอยู่หลังวัดพระเณรนี่ตกใจเสียงปืนที่ดังมากๆต่างพากันหลบเข้าห้องแต่พระผู้ใหญ่ไม่คิดจะทำอะไรสักอย่างเหตุเพราะอะไรรู้ไหมคะ
ครับ ก็กลัวโดนยิง
เป็นหลานเจ้าอาวาสเก่า
เอา
เขาก็เลยบอกว่าคุณมือปราบจันไรวัดนี่บอกว่าใครพอช่วยได้ช่วยพระเณรดีๆที่อาศัยอยู่ที่วัดนี้ทีครับนะคะ
กระทรวงวัฒนธรรมเป็นใครอะตอนนี้
กรมการศาสนาครับ
กรมการศาสนา
ฮะนะฮะ
สำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาติกับกรมการศาสนาเข้าไปดูหน่อยนะครับวันดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องรอให้แกยิงใครตายก่อนนะฮะเข้าไปดูก่อนครับ
แล้ว ก็ไม่ต้องรอคุณประยุทธ์ด้วยนะ <laughs> พอสักทีท่านทำของท่านเถอะนะ
ครับ
ค่ะ
ไปดูคลิปดีๆคลิปหนึ่งนะครับเป็นเรื่องเล่าจาก นายตำรวจที่เคยทำงาน ในวังทำงานรับใช้ใกล้ชิดพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพอเล่าเรื่องนี้มาก็มีคนเอามาทำเป็นภาพยนตร์สั้นๆสักประมาณ 7-8 นาทีคุณพอให้ผมได้ไหม
ได้ค่ะเชิญค่ะ
<laughs> พาท่านผู้ชมไปดูครับว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยท่านทรงเป็นนักวิทยุสมัครเล่นที่ได้รับการยกย่องว่าท่านใช้วิทยุสมัครเล่นเพื่อประโยชน์ของประชาชนเรื่องนี้ชื่อว่าสัญญาณจากฟ้าเราไปดูกันครับ
แจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยา ว่าจะเกิดลมพายุฝนตกหนัก ในเขตพื้นที่ภาคตะวันตกของประเทศ อาจทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากจากเทือกเขาตะนาวศรี ขอแจ้งเตือนให้ประชาชนได้เตรียมตัวอพยพขึ้นที่สูง และแจ้งเตือนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้เตรียมพร้อมให้ความช่วยเหลือโดยด่วน
ศูนย์สายลมแจ้งข่าว สายลมได้รับการแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาว่าจะเกิดพายุที่บริเวณภาคตะวันตกของประเทศ อาจทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่ม
รวมถึงพายุกรรโชกอย่างรุนแรง ขอเตือนให้จังหวัดดังต่อไปนี้เตรียมตัวรับมือ จังหวัดราชบุรี อำเภอสวนผึ้ง อำเภอจอมบึง อำเภอปากท่อ โดยเฉพาะบริเวณที่ติดกับเทือกเขาตะนาวศรี
CQ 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 แม่ข่ายได้รับการแจ้งเตือนภัยจากศูนย์สายลม เรื่องการเตือนภัยพายุที่บริเวณภาคตะวันตกของประเทศ รวมทั้งจังหวัดราชบุรี
ขอแจ้งให้ลูกข่ายอาสาสมัครกู้ภัยและนักวิทยุอาสาสมัครเตรียมความพร้อม
ในการเข้าช่วยเหลือเหตุในทันที
แม่ แม่เป็นอะไรนะแม่
น้อย
แม่
น้อยเองไปตามคนในหมู่บ้านมาช่วยแม่ไปลูกไป
ครับแม่ พี่ครับพี่ครับไปช่วยแม่ผมหน่อยครับแม่ผมอยู่บ้านแล้วครับ
ใจเย็นนะครับใจเย็น ใจเย็นครับ CQ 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 ขณะนี้มีเหตุบ้านถล่มมีผู้ได้รับบาดเจ็บติดอยู่ภายในตัวบ้านต้องการ ด่วน
CQ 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 จากอาสากู้ภัย239 CQ จากอาสากู้ภัย239
แม่ข่ายฉุกเฉินว2อาสากู้ภัย239สัญญาณว16-1ลองติดต่อมาใหม่เปลี่ยน
แม่ข่ายฉุกเฉินจากอาสากู้ภัย239ว2เปลี่ยน แม่ข่ายฉุกเฉินจากอาสากู้ภัย239ตอนนี้โมบายไม่สามารถเข้าพื้นที่ประสบภัยได้ ขอให้แม่ข่ายฉุกเฉินประสานงานขอเส้นทางใหม่ด้วยเปลี่ยน
สายลมแจ้งข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยาจากปริมาณน้ำฝนสะสมจำนวนมากตามเทือกเขาตะนาวศรีเขตอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีอาจจะทำให้มีน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มได้ตามแนวเขา ขอให้แจ้งเตือนประชาชนโปรดระมัดระวังการเข้าใกล้พื้นที่เสี่ยงภัย
สายลมเกียร์009ถ้าหากว่าอยากให้มีกำลังสูงขึ้นไปก็อาจจะต้องเร่งแรงไปหน่อยถ้าอยากให้เต็มที่ขึ้น
ศูนย์สายลมแจ้งคำแนะนำเรื่องการใช้วิทยุในสถานการณ์ฉุกเฉิน ศูนย์สายลมได้รับคำแนะนำจาก VR 009
VR 009 ได้พระราชทานคำแนะนำให้นำรถยนต์ติดตั้งเครื่องรับส่งวิทยุเป็นสถานีวิทยุเคลื่อนที่ไปจอดปฏิบัติการโดยให้พิจารณาคัดเลือกสถานที่สูงๆเพื่อเป็นสถานีย่อยถ่ายทอดข้อความรายงานระหว่างนักวิทยุอาสาสมัครกับนักวิทยุอาสาสมัครอื่นๆที่มีสถานีวิทยุที่มีประสิทธิภาพในการทำงานสูงทำให้สามารถติดต่อสื่อสารได้ในรัศมีไกลเป็นพิเศษ
CQ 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 จากโมบายอาสา224 CQ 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 จากโมบายอาสา224 CQ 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 จากโมบายอาสา224
รับคิวจากอาสากู้ภัย239แจ้งโมบายอาสา224ส่งข้อความถึงแม่ข่ายฉุกเฉินประสานงานขอเส้นทางเข้าไปยังพื้นที่ภัยพิบัติเส้นทางใหม่ เนื่องด้วยเส้นทางเดิมชำรุดเสียหายเป็นอย่างหนักเปลี่ยน
ว2ว8โมบายอาสา224จะดำเนินการแจ้งแม่ข่ายฉุกเฉินเพื่อขอเส้นทางให้ใหม่เปลี่ยน
รับจากอาสา250แจ้งขอความช่วยเหลือจากอาสา250 250ออกว4พื้นที่ประสบภัยมีเหตุบ้านถูกพายุพัดพังทับผู้ได้รับบาดเจ็บตอนนี้ต้องการเครื่องมือยกของหนักช่วยเหลือผู้ประสบภัยณที่เกิดเหตุด่วนเปลี่ยน
ว2ว8โมบายอาสา224จะดำเนินการแจ้งแม่ข่ายฉุกเฉินเพื่อดำเนินการขอความช่วยเหลือไปยังลูกข่ายต่อไปเปลี่ยน
แม่ข่ายฉุกเฉินได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือจากอาสา 224 ลูกข่ายท่านใดออกว.4 แล้วมีอุปกรณ์ยกของหนัก ขอประสานงานเข้าช่วยเหลือณพื้นที่ประสบภัยเปลี่ยน ศูนย์ฉุกเฉินแจ้งลูกข่ายทุกคนทราบ ขณะนี้เครือข่ายย่อยสามารถเชื่อมสัญญาณจากโมบายที่ออกปฏิบัติงานทุกคันได้แล้ว เปลี่ยน
อืม
นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ยืนยันว่าทุกความเดือดร้อนของประชาชนนั้นอยู่ในการรับรู้ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับแม้กระทั่งเรื่องเล็กๆที่เกิดขึ้นในกลุ่มผู้ใช้วิทยุสมัครเล่นยังปรากฏว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับทราบแล้วก็ให้คำแนะนำผ่านมาทางวิทยุสมัครเล่นนั่นเองทีมงานอาสาสมัครจึงสามารถเข้าไปช่วยชีวิตผู้คนได้ก็เป็นเรื่องเล็กๆแต่มันมีความยิ่งใหญ่สำหรับปวงชนชาวไทยทุกคนครับ
อ่า
ค่ะ
อืม
อ่ะ อีก 2 นาทีสุดท้ายสำหรับใครที่อาจจะไม่ได้เฝ้าหน้าจอการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงนะคะ เรียบร้อยไปเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วค่ะ
เรียบร้อยจริงๆครับ
เรียบร้อย
เรียบร้อยจริงๆค่ะ ไทยเรียบร้อยเกาหลีใต้นะคะพ่ายไป 0-3 เซตนะคะ เซตแรกเนี่ยเกาหลีใต้เก็บเซตแรกได้ที่ 25-21 คะแนน เซตที่ 2 เกาหลีใต้ก็เก็บเซตนี้ไปได้ 25-20 คะแนน เซตที่ 3 เกาหลีใต้ปิดเกมไปได้ที่ 25-21 คะแนนนะคะ ก็เกาหลีใต้ก็ชนะไทยไป 3-0 เซตค่ะ
อ่าอ่ะใจเย็นๆยังมีอีกหลายนัดนัก
ยังมีอีกหลายประเภทกีฬาด้วยครับ
ค่ะ ค่ะก็ถึงแม้ว่ากีฬาอาจจะ
อืม
ทำผลงานได้ดีหรือไม่อย่างไรเราก็ต้องรอติดตาม แต่ว่าเรื่องของภาพยนตร์
ครับ
มีข่าวว่าเขาจะมีการประกวดรางวัลออสการ์ใช่ไหมคะ แล้วก็ในรางวัลออสการ์เนี่ยจะมีสาขาภาพยนตร์ต่างประเทศ แล้วคณะกรรมการของประเทศไทยคัดเลือกแล้วว่าจะส่งภาพยนตร์เรื่องคิดถึงวิทยา
ครับ
เข้าประกวดในสาขานี้
ไม่ใช่วิทยาแก้วพระใดนะฮะ
ผมดู
พอดีตัว
เรื่องนี้
ดูไหมคนชอบเรื่องนี้กันมากเลย
ละครในเรื่องอะ เออพรุ่งนี้เราคุยกันไหม
ดีค่ะนะคะก็ส่งใจช่วยด้วยละกันนะคะ ว่าจะได้รับรางวัลหรือไม่คิดถึงวิทยาเป็นตัวแทนของภาพยนตร์ไทยค่ะ
ครับตอนนี้คุณต้นอยากไปอินชอนมากเลย
พี่ต้นมีให้เลือกว่าพี่ต้นจะไปอินชอนหรือพี่ต้นจะไปที่อเมริกา
ไปอเมริกา
อืม
ไปอเมริกาได้เลยค่ะที่อเมริกามีข่าวที่โอ้โหฮือฮามากนะคะว่ามีสาวเจ้าคนหนึ่งสาวน้อยอายุ
อ่า
21 ปีค่ะ
แต่หน้าเธอไม่ค่อยน้อยเท่าไหร่
หน้านี่หน้าอกหรืออะไรคะ
ทำไมนะทำไมนะเดี๋ยวงงเรื่องอะไรครับ
หน้าอกหน้าใจ ผู้หญิงคนนี้ตัดสินใจใช้เงิน 640,000 ผ่าตัดเต้านมของเธอก็เป็นเรื่องปกติใช่ไหม
เอ้าก็
อืม
upsize
อ่า
แต่เดี๋ยวไปดูเต้านมของเธอกันหน่อยค่ะว่าจะธรรมดาหรือเปล่าดูเลยค่ะ
ก็ธรรมดาเนี่ย
เออก็หน้าตาดีนะ
ธรรมดาไหม
ยังไงอะ
ธรรมดา
อันนี้ยังธรรมดา
เฮ้ย
<laughs> อะไรกันนี่
บ้า
นี่ไม่ใช่คอมพิวเตอร์กราฟิกนะคะ
นี่ของจริงเหรอ
นี่ของจริง
เฮ้ย
นี่ไม่ใช่วัวนมนะ
ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าจัสมิน ไทรเดวิลค่ะอายุ 21 ปี
โอ้แม่เจ้า
ตัดสินใจผ่าตัดเต้านมของตัวเองเป็น 3 เต้า
อืม
เธอบอกว่าที่เธออยากจะทำ3เต้าเนี่ยเพราะว่าเธออยากออกทีวี
โถแม่เจ้าประคุณ
ช่อง MTV ค่ะและเธอยังบอกด้วยนะคะว่าฉันเนี่ยอยากจะมีรายการทีวีเป็นของตัวเองบนช่อง MTV
อืม
นะฉันเนี่ยลงทุนไปมากแล้วก็จะไม่ยอมหยุดในการที่จะทำให้ตัวเองโด่งดังแน่นอน
เอางี้ ระหว่างยังไม่ได้ออก MTV มาออกกับคุณพี่ลีน่าก่อนมะช่องลีน่าจัง
แต่คุณรู้ไหมว่าพอทำแบบนี้มาเนี่ย
แล้วเธอก็ต้องไปตัดชุดชั้นในพิเศษแล้วเสื้อเธอก็ต้องโชว์ให้คนเห็นว่าเธอมีสามเต้าอย่างนี้ด้วยนะ
ใช่ค่ะ
เออ
แล้ว
นี่มันมีอย่างนี้บนโลกแล้วใช่ไหมเนี่ย
มีแล้วคุณรู้ไหมครอบครัวเห็นนะไม่มีใครคุยด้วยเลยนะ
ผม
พ่อแม่ไม่คุยด้วยพี่สาวไม่คุยด้วยเลยนะ
อืม
ผมก็ไม่คุยด้วย
เนี่ย โอ้
มีหน้าคุณต้นเลยไม่กินเจช่วงนี้
ต้อง โหคือไม่รู้ว่าเรียกว่าแปลกหรือเรียกว่าอะไรดีอะค่ะ
ไม่ไหวอ่ะ คือทำไมอะครับเป็นคนไม่ชอบอยากเป็นมนุษย์ต่างดาวเหรอนะ
โอ้โห
รอแป๊บเดี๋ยวยานแม่มารับ
เออ ผมเข้าใจแล้วล่ะพี่ปู
เหมือนมนุษย์ต่างดาวเลยอะหมดเวลา
น้องหนิงพี่ปูพี่เข้าใจแล้วล่ะ
ค่ะ ว่า
ที่ สุภาษิตโบราณว่าอะไรที่มันน้อยมันก็ไม่งามแต่อะไรที่มันเยอะเกินไปมันก็ดูประหลาดนะเนอะ
ครับ
อีหนูเว้ย
แต่ก็อาจจะมีหนุ่มๆบางคนก็อาจจะอยาก
ชอบของแปลกก็ได้นะคุณเออ
ชื่น ชอบของแปลกก็ได้อาจจะไม่ใช่เหมือนคุณต้นก็ได้ หมดเวลาของข่าวฟ้ายามเย็นแล้วค่ะพรุ่งนี้กลับมาเจอกันเช่นเคย 5 โมงเย็นถึง 1 ทุ่ม 20 นาทีวันนี้มีคลิปปิดข่าวด้วยตายแล้วนี่เอาไว้ไหนเนี่ย
ที่ปิดท้าย
เดี๋ยวนะ คลิปปิด
<laughs> ข่าวเราก็เยอะมากเลยนะ
ไม่เป็นไรมีคลิปปิดข่าวเดี๋ยวไปดูกัน
เจอคุณผู้หญิงคนเมื่อกี้เข้าไปมือไม้
อึ้ง
เป็นการแสดง
อ่อน
ไปหมด
โปงลางเจอ3เต้าเข้าไปหนิงก็ไปไม่ถูกเลยนะคะ
งานแสดงปองลางปิด
โปงลางนะโปงลาง
เดี๋ยวไปดูทีเด็ดที่แดนเซอร์สาวอันเนี้ยไม่ได้มี3เต้าแต่มีทีเด็ดอะไรเดี๋ยวไปชมกันนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วพี่ปูพี่ต้นกับหนิงลาไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
ท้าย ครับ อ่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ